เอา แม่ก็พร้อม เพราะต้องให้นมลูก ตั้งแปดตัวดูสิ เห็นลูกก็ตัวอ้วนดีนะ โอ้โอ้โหหลับหูหลับตา ดูดเข้าไป ดูดเข้าไป โอ้โห <laughs> อ่ะถีบกระตุ้นกระตุ้นเอากระตุ้นใหญ่เอา เอา โอ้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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม อืมอืม อืม นะ ดูสิ ยินดีที่จะให้ลูกกิน ตัวเองจะผอมยังไงก็ อดทนเอา อืม เพื่อลูกจริงๆนะเนี่ย โอ้โห ดีนะแม่ตัวสูงเนาะ ยืนให้ลูกดูดได้กินง่ายๆเนี่ย แปดตัวนี่ไม่ใช่น้อยนะ แปดเต้าเลยเนี่ยข้างละสี่ <laughs> โอ้ย เออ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 หลุด <laughs> มีหลุดเอาหลุดเอา เอาไปเข้าทางไหน อยู่ไหนเอาเอา เออเออเอา โอ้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 ย เจอแล้วเจอเจอเจอเออมาเจอเจอฝั่งนี้มั้ง ไม่กล้าจะลุกขึ้นนะกลัวแม่มันจะกัดเอา โอ้มีความสุข